4 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ แบมแบมค่ะได้ปล่อยรูปพรีซิงเกิล Who Are You ที่ได้ร่วม featuring กับซึงกิ Red Velvet นะคะออกมาให้กับแฟนๆ ได้ชมกันแล้วนะคะ ที่บอกเลยว่าปังสุดๆนะคะ ตั้งแต่คลิปทีเซอร์ รวมไปถึงภาพคอนเซปต์นะคะ ที่เผยให้เห็นถึงเคมีของทั้งคู่ออกมาได้เป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ชม และล่าสุดค่ะ #whoareyou BamBam X ซึงกินะคะ ก็กำลังมาแรงค่ะ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่ามาแรงทุกโซเชียลกันไปเลยนะคะ แฟนๆค่ะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารอไม่ไหวแล้วจ้านะคะ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ซึงกินะคะก็มาแชร์ IG Story นะคะ ลงรูปโปรโมท Pre Single Who Are You ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ที่แฟนคลับค่ะรอคอยสำหรับช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้นะคะ นอกจากผลงานเพลงชิ้นนี้แล้วนะคะ แฟนๆค่ะจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมนะคะ ต้องติดตามหนุ่มแบมแบมเอาไว้ให้ดีค่ะ ไม่ใช่แค่แฟนคลับนะคะ ที่ตั้งตารอคอยผลงานเพลง Who Are You ของแบมแบมนะคะสำนักข่าวใหญ่ๆของเกาหลีนะคะ ก็รอคอยเช่นเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่า Who Are You ปังมากจ้า ไปดูต่อค่ะกับ Top 10 Country on YouTube in 2021 นะคะ ข้อมูลจาก GOT7 Chart ค่ะ อันดับที่ 1 ประเทศไทยนะคะ 131 ล้าน อันดับที่ 2 สหรัฐอเมริกา 27.3 ล้าน อันดับที่ 3 นะคะ ฟิลิปปินส์ค่ะ 19.8 ล้าน อันดับ 4 ค่ะ เม็กซิโก 19 ล้าน อันดับที่ 5 นะคะ อินโดนีเซีย 16.6 ล้าน อันดับที่ 6 ค่ะ บราซิลนะคะ 15.1 ล้าน อันดับที่ 7 ค่ะ มาเลเซียค่ะ 12.1 ล้านนะคะ และอันดับที่ 8 ค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ 10.6 ล้าน อันดับที่ 9 ค่ะ อินเดีย 9.41 ล้าน และอันดับที่ 10 ค่ะ เกาหลีใต้นะคะ 7.45 ล้านค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากคุณชอบใจค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า